สวัสดีค่ะ พบกับเกษรพระเครื่องนะคะ วันนี้นะคะนำเสนอนะคะแบบพระบ้านๆค่ะ วันนี้นะคะ EP ที่ 131 อย่าลืม ID Line เกษร-19 นะคะ คุณลูกค้า เบอร์โทร 0846884079 ค่ะ Facebook เกษรม่วงมั่งมีนะคะ คุณลูกค้านะคะ วันนี้นะคะเราจะนำเสนอนะคะ เหรียญที่หนึ่งนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพุทธชินราช กีบบัวใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ กีบบัวใหญ่ค่ะ หลวงพ่อชินราชนะคะ เนี่ยค่ะ 200 บาทพร้อมส่งนะคะ คุณลูกค้า เหรียญที่สองจะเป็นพพลรัชกาลที่ 9 เหรียญรัชกาลที่ 9 นะคะ แจกลูกเสือค่ะ ลูกเสือชาวบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ รัชกาลที่ 9 นะคะ 200 บาทค่ะ เหรียญที่ 3 จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เนี่ยค่ะ ก้นนะคะ ด้านหลังค่ะ หลวงพ่อเงินนะคะ หมายเลข 3 200 บาทค่ะ หมายเลข 4 จะเป็นพระสังกัจจาย นี่ค่ะ เนื้อทองเหลืองนะคะ คุณลูกค้านี่ ก้นนะคะ พระสังกัจจายนะคะ หมายเลข 4 ค่ะ 200 บาทนะคะ หมายเลข 5 จะเป็นหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นอัฏฐารสค่ะ นี่นะคะ สวยนะคะคุณลูกค้า เนี่ยค่ะ 200 บาทพร้อมส่งนะคะ คุณลูกค้าหมายเลข 6 นะคะ หมายเลข 6 พระเทพสีตานะคะ ผู้ให้โชคนะคะ ให้โชคให้ลาภนะคะ บูชาดีนะคะ จะมีโชคลาภกันนะคะ พระสีตา เนี่ยค่ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลข 6 นะคะ 200 บาทนะคะ เป็นพระสีตา หมายเลข 7 นะคะ หมายเลข 7 จะเป็นพระกุชินเขียวนะคะ พิจิตรค่ะ นะคะ นี่นะคะ ด้านหลัง 200 บาทพร้อมส่งนะคะ เหรียญที่ 8 นะคะ จะเป็นรูปหล่อโบราณ เนี่ยค่ะ รูปหล่อโบราณนะคะ นี่ ด้านหลัง ก้นนะคะมียัน ต่อโค้ดนะคะ เนี่ยค่ะ 200 บาทพร้อมส่งค่ะ หมายเลข 8 นะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ อย่าลืม ID Line กันเข้ามานะคะ ID Line เกสร-19 เบอร์โทร 0846884079 นะคะ EP ที่ 131 นะคะ 200 บาทพร้อมส่งทุกองค์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ